สามสิ่งที่ห้ามทำในปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าคุณฟังไม่จบนะ อาจจะทำให้คุณหมดเนื้อหมดตัวเลยก็ได้ ข้อที่สามเนี่ยสำคัญที่สุดฟังให้ถึงนะครับ เริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยนะครับ ห้ามไปหวังเก็งกำไรจากสกุลเงินดิจิทัล เพื่อนผมเล่นอยู่หลายคนเลย แต่ก็บ่นกันทุกคนครับ เพราะพวกเขามีเป้าหมายเดียวกันคือชวนคุณจำนวนมากๆไปเล่น นะฮะ แล้วพวกเขาจะได้กำไร เชื่อผม ถ้าใครชวนคุณไปเล่นนะ คุณบล็อกเขาทันที มิฉะนั้นคุณจะสูญเสียเงินของคุณแน่นอน ผมอาจจะมีความรู้น้อยในด้านนี้นะครับ แต่คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยสนับสนุน นะครับ ข้อที่สองนะครับ ไม่ว่าสถานะการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะฮะ อย่าไปเสี่ยงโชคกับการซื้อหวยทุกวัน จินตนาการว่าจะถูกหวยรวยในชั่วข้ามคืน โอกาสที่คุณธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนะ โอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นมีเพียงแค่ประมาณหนึ่งในห้าสิบล้านเท่านั้น คุณคิดว่าคุณจะโชคดีขนาดนั้นเชียวเหรอครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ตั้งใจฟังและจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ ห้ามไปค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด ไม่ว่ารูปแบบไหนก็แล้วแต่ ต่อให้เป็นญาติพี่น้องของคุณ หรือเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของคุณก็ตาม เพราะคุณไม่สามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงนั้นจากการค้ำประกันได้เลย ถ้ามีปัญหาขึ้นมา บ้านของคุณ รถของคุณ และทรัพย์สินทั้งหมดของคุณครับ จะไม่ได้เป็นของคุณอีกต่อไป ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดนี้มันถูกต้อง ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ เพื่อให้เพื่อนของคุณได้รับรู้ด้วย พวกเขาจะได้ไม่ลำบากในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ นะครับ